แก่น
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
เบิ่งเขาปลูกกล้วย
<laughs> บางอันผู้ซอยคุณยายด้วยนี่ บางผู้สวยคุณยาย ปลูกกล้วยนี่
ปลูกกล้วย
อันเมื่อวานนี่เนาะเอาลง แล้วมีผู้หนึงอันเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ถ้าปลูกกล้วยฮะมันต้องมีอันคาถาได้มันสิกล้วยต้นเตียเพิ่นว่าสิเอาอยู่บ่สิเอาให้เพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกระถานะ กระถา
<laughs> เพิ่นว่ามีกระถาต้นกล้วยเตียเด้อเพิ่นว่า เมื่อวานนั้นขุดอยู่บงฮะ
เงาะ
ผู้ซอยคุณยายปลูกกล้วยได้เมื่อวานนี่ขุดเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ มืออย่างนอนสงัดสงัดมือ
<laughs> บ่แก่นปานใดขี้ดินนะเพราะว่ามันถึกน้ำมันดูดน้ำตลอด
เออที่หนำตัวง่ายก็ง่ายเด้อ ตัวแก่นก็แก่นเด้อเลย
โอ้ถ้ากลางแบบนี้เซอร์ย่านแก่นอยู่นี่กลางแบบบ่เคยได้น้ำนี่
โอ้
อันนี้ยังตีนอันนั้นเนาะอันนี้ยังตีนซะ
มา ปลูกตรงนี้ก่อน
คุณยายบ่อยู่ได้มันนี้มีผู้ซอยอยู่ สั่งงานผู้ซอยไว้แล้วก็ไป กล้วยหยังเกาะอันนี้
กล้วยนะกล้วยนี่วะกล้วยหอม
กล้วยหอมบ่
กล้วยหอมมัน หักมันดังอยู่นะ มันติดอยู่หักกัน อ้าววันนี้
บ่ติดกับผู้ซอยให้แล้วสิได้มาเฮ็ดขุดใหม่
นี่แหละเวลาปลูกอ้อยเตียนแล้ว กล้วยเตีย อ้อยเตียแน่นอน
บางคนปลูกบ่
บางคนปลูกเด้อ
บางคนปลูกกันแล้วกัน
ตะบอบตบขาจังดี
แม่นหมดละอยู่เลาะสวนคุณยายนี่ก็บ่สูงได้ล่ะเนาะ
น่ะ
ก็บ่สูงเด้อกล้วย
บ่สูง มันเป็นคนปลูกพร้อม
<laughs> บ่แม่นหยังดอกอันนั้นมันดกมันดกมันใหญ่มันก็เลยโงยลงมามันคือบ่สูงไง หน่วยกล้วยก็ตึงตึงตึงสุต้น
เนี่ย12 หวีพุ่นละปีนี่12 หวีแน่นอน
อันกล้วยหอมทองคุณยายเอาไปขายจนได้จีขายเขาบ่กล้าซื้อเป็นหวี หวีละ80เขาบ่กล้าซื้อเขากล้าซื้ออยู่แต่หันเขากินบ่หมดเขาเอากินบ่ทันแล้วมันดำต้องอัน3หน่วยสาวหั่นนะ คุณยายอันวีนึงจีขาย3หน่วยสาว3หน่วยสาวคือเขาขายแน่อันพวกอันห้างฮะ ยายเว้าจีกแบบนั้นแล้วได้ขายยายเว้า
ใส่บ่ เขาฝังลึกๆเขาขุดตัวลึกๆมันยังเตี้ย มันยังบุขึ้นโคนไว้
แต่บางคนเขาเอาน่ะได้ปลูกนอนเนาะ
ปลูกนอน
ตัดแล้วก็เอาปลายมันลงเขาว่าแม่นบ่
เขาจะตั
บางคน
ดนี่
แล้วก็เอา
ทางยอดขึ้น อาจจะตัดยอดอย่างเดียว เห็นบ่บักกันซะก็ แต่ว่าเล่นคลิปเนี่ยบักเนี่ยก็ เฒ่าเนี่ยก็ ปลูกกล้วยนอกกล้วยขายนะ
อันนี้ก็เอ้ยแก้ว อัน เอ้ยแก้วให้ขุดอันนั้นไปขายให้ ยังบ่ได้ไปขุดอยู่นี่ หน่อกล้วยแล
โอ้ เพราะ
มันขุดบ่ได้แล้วมันแข็ง
แข็ง แข็ง โอ้ย ขนาดหกอันจุดสงัดสงัด โอ้ นะ มันต้องเตี้ยแน่นอน เตี้ยคือคนปลูกนี่ละ
บางคนปลูกโลดบ่
อ้าว วันนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยตัวนี้ ตัวนี้
ปลูกกล้วย มื้อนี้เพิ่นปลูกกล้วย มื้ออื่นพาสิไปอบรมเอาต้นไม้มื้ออื่น
มื้ออื่นไปนั่น ไปวัดสายตามื้ออื่น
เออ รอบใหม่บ่
เขาเก็บตก
เออ
เก็บตกอายุ 55 ปี
เออ
ยังบ่ทัน 60
เออ เอาคุณตาเด้ซะ คุณตาคือบ่ได้
เพิ่นก็สิไปกัน
บ่
เขาจดชื่อเรา
เออ
เก็บตก เก็บ
ไปวัดอยู่ไสบัดเนี่ย
วัดอยู่เทศบาลของเขา
หมดบ่บัดนี้ ไปเอาหน่อบ่บัดนี้
พูนเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
เออ ขุดมาเมื่อไว้หมดล่ะ
เออ ขุดแล้วหมดละ ปลูกให้มันแล้วกันเนี่ย
เออ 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 งาม มีแต่ต้นงามๆ ให้น้ำบัดนี้ ตัวนี้หน่อน้อยบ่ เออ มันหากระพ้น
มันขด
มันหาทางขึ้นบ่ได้
หน่อนี่ก็หน่อนี่ หน่อนี่มันขึ้นไว
บ่
เออ หน่อนี่พวกนี้
เดี๋ยวก็แตกใบ
เออ มันค้างไว้
เออ ซุมหามันงามแล้วเด้ มันได้อันทีมันละ <laughs> อันนี้มันกำลังเป็นอันสาวแตก แตกสาว
เออ มันแตกสาว
เออ มันก็สิแตกบัดนี้
มันค้างไว้
เออ
นี่พวกนี้มีแต่หน่อนี่นะ สักปันนี่ นี่
เออ
นี่ นี่
เออ เออ
ท่านไปแปะสิบ่รอดนี่
เออ อันนั้นก็หน่อหลายเด้อฮะ
เออ เพิ่นบ่ให้ปลูกอันหญ้าซะก่อน
เออ เออ
โอ้ย มันหลายแล้ว
เออ
มันหลายแล้ว เราก็
เออ กล้วยน้ำว้าบ่อันนี้ฮะ
ฮะ
นี่
เออ
เออ
กล้วยใหญ่ๆ โจ๊ะซะก่อนเรา
เออ เออ กล้วยหอมทอง มันขายยากนำ
ขายยากแล้ว
เอา ถ้ากล้วยอันน้ำว้าผัดเขาเอาไปทอด เขาเอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างหั้นนะ
แม่น
กล้วยน้ำว้าเอาไปทอดขาย เอาไปเฮ็ดข้าวต้มขนมก็ได้ กล้วยอันหอมทองผัดกินสุกอย่างเดียว
การที่บัดนี้ เป็นแล้วบรรยากาศนี่
อ๋อ หมากหุ่งเหลืองนี่หั่นนะ
เอาบ่ได้เก็บของหวาน
บ่ บ่ได้เก็บ เอาไปน้อยหนึ่ง อันนี้เพิ่นสิเอาไปฝากหัวหน้ามื้ออื่นบ่ ไปอบรมเอาต้นไม้ ไปฝากหัวหน้าเกษตรมื้ออื่น ไปอบรมเอาต้นไม้ครึ่งวัน มื้ออื่นก็บ่ได้ไปตลาดอีก เบิ่งผู้เหลือง มื้อนี้ก็บ่ได้ไป พอดีละผักของในสวนให้มันใหญ่แน่ ผักมะแข้งมะเขือให้มันใหญ่ อันผักยอดอันผักให้มันยาว
เนาะ
อันนี้ต้นทุเรียนนะอันนี้ ต้นทุเรียน
ตัวนี้มันสิงามเด้อตัวนี้เด้อ มันเป็นดินดำอันนี้ ตัวนี้เป็นดินดำ
เออ เออ เขายังว่าให้คุณยายนี่ป้านี่ให้เอาอันนะ หน่อไม้อันบงหวานมาลง
เจ้าว่าสิลงนี่บ่
เออ
ได้การแล้ว
คำดินมันผุเนาะ มันเป็นตาแตกดีหั้นนะ
คักอีหลีแล้ว
นี่ป่านี่ให้มันเป็นป่าหน่อไม้บงหวานเลย
ดินมันดำ โอ้โห
ดินดำ ดินซุ่ม
มันก็ซุ่มพร้อม
เออ
โอ้ยเกลียด
มันเป็นอันดินดูดน้ำหั้นนะ แล้วอันป่ามะนาวภูเขาสิลงอันมะเงาะ
โอ้ บ่
ไปอบรมมื้ออื่นนี่แหละ สิได้ต้นไม้
โอ้ ได้การ ได้งานแล้วครับ
เออ งานยาวเลยแหละ งานจนลงหน้าพุ้นละ
ได้การ
เบิ่งหมากหุ่งป้า หมากหุ่งก้านยาว หมากหุ่งก้านดำ แซ่บได้หมากหุ่งก้านดำๆ เอากอนี้บ่บัดเนี่ย
เออ อะไรนะมัน
ขุดเอง ปลูกเอง ขยายพันธุ์เอง
นี่ก็ปลูกเองได้นี่
เออ อันนี้ก็ปลูกเอง แล้วก็มาขุดไอ้ขยายพันธุ์เอง
เออ เราซื้อได้อันนี้ เราซื้อมาได้พันธุ์มัน
เออ
พันธุ์ดีได้นี่
เออ ยังบ่เคยเห็นลูกมันเนาะ ยังบ่ออกลูก ยังบ่ออกปี
บ่ตายได้ มันคือแท่งได้หมูอ่อน คือแท่ง
ยังบ่ออกปี ถ้าเบิ่ง มันสิเป็นได้จักอันนั้น สิได้จักหวี ได้จักเคือ
เสียสัตว์เนาะ
หาเอาหน่อกล้วยในสวนเจ้าของเลยล่ะ แยกขยายไปเรื่อย
ๆ ขยาย
พื้นที่กว้างขวาง หาเอาอันเดได้ละ มันหากะแตกเนาะ ทำหากะลง เรียบร้อย เอาหมดเลยบ่ สามหน่อนี่บ่
นั่น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
งาม
เออ เหี้ยสัตว์เอ้ย
<laughs>